สวัสดีครับ FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงครับ FC บอสโจ FC หลาน้อยอุ๋งอิ๋งครับ FC ศิลปินทุกคนครับวันนี้ทางช่องหนุ่มสอครับ ก็ติดครับวันนี้ก็ติด ทาง โดมสาวน้อยเพชรบ้านแพงวันนี้ครับ อันนะครับทีม ผู้กำกับนะครับภาพยนตร์คายอ้อนะครับ วันนี้ มาเฮ็ดหยังนะครับได้มาทำอะไรนะครับเข้ามาที่ โดมเรามาชมบรรยากาศกันนะครับ นะครับ หาจุดหาทำเล location ครับวันนี้ครับ ทีมผู้กำกับคายอ้อ
พี่ไม่บอกคิวหนูเลยหนูลืมข้าวแมวพุง
นี่เขาเรียกว่าแอบถ่าย
แอบถ่าย
นี่ครับทีมผู้กำกับนะครับ
ครับ โอเคโอเค
กำลังมาเบิ่ง location มาดู location ครับในการถ่าย นะครับ ภาพยนตร์ คายอ้อครับ บรรยากาศดีครับบรรยากาศข้าวกำลังเขียวงามครับ location
โอเคนะเพชรเนาะ
นะครับทีมผู้กำกับ
แล้วศาลที่ใหม่แค่จริงๆนั้นศาลมันก็แค่ประกอบแล้วเถียงนาเราอยู่นู่น ยิงเข้านี่กับยิง
ฮัลโหล เดี๋ยวแป๊บนึงนะหนูขอโทษนะคะพี่
ถูกต้อง
ครับ
หนูขอไปนิด
ได้เลยครับได้
เดี๋ยวแป๊บนึงพี่อยู่เถียงนาน้อยอยู่ ฮัลโหล
ทีนี้ บนคันนา เพชรหาลายของที่หัวหน้าคุยเดินคุยกัน ที่ไม่แตะตัวเนี้ย
จริงๆลึกเข้าไปได้ เป็นใด
อืม
แต่ต้องหาคันนากว้างหน่อยเนาะที่เราเดินอยู่
หรือว่าเดี๋ยวไปดูตรงสนาม เออ
คือเขาควรเดิน walk and talk เป็นโทรศัพท์
ใช่
มันน่าจะไม่ได้ ยิ่งถ้าเป็นแบบเดิมนะที่คุณแม่บุญช่วงเดิน
เออไม่แล้วจริงๆอ่ะมันเหมือนสองคนกำลังเดินไปที่เวทีกำลังจะไปทำงาน แล้วก็คุยกันอะไรนะ
ครับนั่นคือ บรรยากาศนะครับบรรยากาศที่ทาง
โอเค
ผู้กำกับนะครับคายอ้อนะครับ มาดู location นะครับ ได้มาดูเบิ่ง location นะครับ ในการถ่าย
ครับ
ภาพยนตร์ ครับในการถ่ายภาพยนตร์
ป่าซานแถวนี้นะ
เอาตรงนั้นหรือว่าจะเป็นต้นไม้
ตรงนี้ บอกที่
คอยติดตามนะครับคอยติดตามในคือภาพบรรยากาศนะครับ เบื้องหลังทีมเจียวนะครับจะมา เก็บภาพบรรยากาศ นะครับ
เออ ใช่
นะครับคลิปนี้นะครับเมื่อนี้นะครับทางช่องนะครับ สอหนุ่มทะเบียนนะครับก็จะมาเก็บภาพบรรยากาศนะครับฝากพี่น้อง FC เฮานะครับ วันนี้ ตรงดิ่งนะครับตรงดิ่งมาจากกรุงเทพเลยนะครับ ทีมผู้กำกับ
สมมติไม่สมมติเราวางไอ้นั่นลงไปแล้ว
ทีมผู้กำกับ นะครับ ภาพยนตร์ นะครับนี่ครับ มา เพิ่น มาจากกรุงเทพนะครับเพิ่งมาถึงครับ โดยผู้จัดการมะเดี่ยวนะครับ นำทีมนะครับ ผู้กำกับทั้งผู้เขียนบทนะครับ มาเพื่อมาดู location นะครับ ในการจะถ่ายทำ นะครับ
หาภาพอะลูก หาภาพมาหาภาพตามเนื้อหา ใช่เพราะพี่คิดว่ามันไม่น่าจะไม่
ฝากนะครับฝากติดตามนะครับ คอยดูติดตามนะครับ ทางภาพยนตร์คายอ้อนะครับ สิลงสู่จอจนน่าจะปีหน้าครับ แต่เริ่มถ่ายทำนะครับ จะเริ่ม ถ่ายทำนะครับ ตั้งแต่วันที่ 31 เป็นต้นไปนะครับ ฝากนะครับพี่น้อง FC สาวน้อยเพชรบ้านแพงนะครับ แล้วก็ FC บอสโจ FC หลาอุ๋งอิงนะครับ FC ศิลปินทุกท่านนะครับฝาก ติดตามนะครับ ภาพยนตร์ที่จะนะครับ น่าจะปีหน้าลงสู่จอนะครับ ภาพยนตร์ครั้งแรกนะครับของ ศิลปินหมอลำนะครับ ผู้ นะครับหัวหน้าวงทางหมอลำที่ได้มาเฮ็ดภาพยนตร์แบบนี้นะครับ ฝากนะครับฝากคอยดูผลงานนะครับจากนี้ก็ฝากช่องนะครับ ฝากช่องน้ำเนยได้ครับเด้อเป็นกำลังใจทั้งช่อง สอหนุ่มทะเบียน JO1 นะครับฝากกดติดตามกด Subscribe กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับสำหรับคลิปนี้ฝากไว้สำหรับสักก่อนนะครับเดี๋ยวติดตามกันคลิปต่อไปนะครับ